อยากรู้จังทำไมเด็กมาที่ศูนย์เต็มเลย
Wow.
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ได้จัดฝึกอบรมหลักสูตร เยาวชนนักเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด เมื่อวันที่ สองถึงสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จัดฝึกอบรมเยาวชน โครงการส่งเสริมอาชีพประมง กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิต กิจกรรมย่อยส่งเสริมเยาวชนนักเพาะเลี้ยงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตร เยาวชนนักเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช กลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้เป็นเยาวชนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม จำนวน สิบสอง คน โดยเนื้อหาของหลักสูตรการฝึกอบรม มีทั้งภาคทฤษฎี การบรรยายและการปฏิบัติ ได้แก่ การบรรยายด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด โรคสัตว์น้ำและการจัดการบ่อ คุณภาพน้ำที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มาตรฐานฟาร์มการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการขึ้นทะเบียนฟาร์ม รวมถึงปฏิบัติการเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนขาว ปฏิบัติการเพาะพันธุ์ปลาแฟนซีคาร์ฟ ปฏิบัติการเพาะขยายพันธุ์ปลานิลแปลงเพศ ปฏิบัติการผสมอาหารปลานิลแปลงเพศ ปฏิบัติการทำอาหารสัตว์น้ำลดต้นทุนด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่น ปฏิบัติการเพาะพันธุ์ไรแดง ปฏิบัติการอาหารสัตว์น้ำไว้อ่อนหนอนจิ๋ว การแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลาดุกแดดเดียว การแปรรูปยำปลาดุกฟู และการตลาดออนไลน์ โดยเยาวชนผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้ง สิบสอง ราย ได้รับความรู้จากภาคการบรรยาย และได้ลงมือฝึกปฏิบัติ โดยจะนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับคนในครอบครัว และนำเอาความรู้เทคนิควิธีการที่ได้ไปปรับใช้ในการเลี้ยงปลาในครัวเรือน
รู้ที่ได้นะคะ ไปเผยแพร่และ และ นำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ และพวกพี่ๆวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะคะ ทั้งยังสอนทำอาหารและพาไปฉีดยาปลาค่ะ แล้วก็พาไป ชมการเพาะพันธุ์ปลาด้วยค่ะ พวกเราจะนำความรู้ที่ได้รับนะคะ ไปบอกต่อและนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะสองวันที่มาได้สองวันที่ได้มาอบรมมีมีความสนุกมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ขอขอบคุณคณะครู และคณะผู้บริหาร โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และยินดีเข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้ โยโยโยไปไปย่อย่อซ้ายซ้ายขวาขวาโอ้โอ้บายบาย ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า